สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมา มื้อนี้ได้ฤกษ์งามยามดี พู้นน่ะ พรานค่ะพี่น้อง พรานป่า พรานป่ามานำทางค่ะมื้อนี้ จั่งจูลี่เคยบอกเด้อค่ะ ก็ซั่วสิขึ้นมาฮอด ก็ซั่วนายพรานสิมีเวลาว่างเนาะค่ะ เห็ดจูลี่กะจักสิยังหรือบ่ยังเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถ้ามาลุ้นนำกัน พู้นน่ะ ทางจูลี่มาเด้อค่ะ อันนั้นทางนั้นบ้านเจ้าของ อันที่พระเอกย่างเลยไปหม่องหนึ่งหั้นนี่ ที่หลวงเด้อค่ะ ที่จูลี่ติดกับที่หลวง พู้น นายพรานค่ะ นายพราน ก็ส่วนนายพรานสิว่างเนาะพี่น้อง พอดี <laughs> เสี่ยแป้งลงเขาหนีข้ามประเทศแล้วเรียบร้อย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ มามามา ตามมาลุ้นนำกันค่ะ สโนว์เบอร์รี่ พี่น้อง อันนี้อันนั้นเด้อค่ะ ไฟร์วีดเด้อค่ะนี่ แต่เขาแห้งแล้ว นี่ อันนี้ไฟร์วีด นี่ เขาแห้งแล้ว หมากเขาโล้นแล้วค่ะ นี่ ต้องรอช่วงสปริง อันนี้อันขาวๆนี่เพิ่นเอิ้นสโนว์เบอร์รี่ว่าซั่น นี่ นี่ Is it edible? I don't think so. กินบ่ได้ว่าซั่น พระเอกว่ากินบ่ได้ว่าซั่นค่ะพี่น้อง <laughs> No, I don't want to try it. ลาวบอกให้เจ้าลองเบิ่งว่าซั่น <laughs> นี่เด้อค่ะ อากาศมื้อนี้ บรรยากาศ ไปวันนี้ย่างต่อเนาะค่ะ มันสิบ่ฮอดเทิงเขา เซาหาบเซาเฮยคือเก่า ซั่วสิขึ้นมาฮอดพี้ พี่น้องเห็นฮอยนี่บ่นี่ พระเอกลาวบอกว่า อันกวางว่าซั่น กวางมันอันเอาเขามาสีว่าซั่นค่ะ นี่ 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 สงสัยซุมกวางกำลังเป็นหนุ่มแหม
And me, go down there and do this.
<laughs> พระเอกบอกว่า มา มา เดี๋ยวข่อยถือกล้องให้ เจ้าลองอัน เอาหัวเจ้าไปสีว่าซั่น เขาบอก โอ้เนาะ โอ้ยเนาะ มานำกันก็ได้ หาเว้าไปทั่ว บอกกันไปทั่วเนาะพี่น้องเนาะ ย่างเลาะไปเรื่อยเนาะค่ะ ออกกำลังกายไปนำ บ่คิดว่าสิมีเห็ดดอกค่ะ แต่ว่าแฮ่งสิไปเบิ่งให้มันแน่ใจซื่อๆ บ่มีเวลาขึ้นมาหลาย หัวก็มีเวลาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เห็นภูเขาบ่ค่ะ พู้นน่ะ หิมะเต็มอยู่ อันนั้นเมาท์เบเกอร์เด้อค่ะ 3-4 มื้อมานี่ดีแน่พี่น้องฝนบ่ตกค่ะ 3-4 มื้อนี่ แต่ว่าอากาศเย็นฝนบ่ตกแต่แห่งอากาศเย็นเนาะค่ะเนาะ ไปทางไหนล่ะโอ้ยนายพรานก็ได้ นายพรานย่างนำก้นค่ะนายพรานน่ะ <laughs> มีหลาย พอแล้ววันนี้ แต่บ่แม่นเห็ดมันปูเด้อค่ะ เห็ดเหลืองๆคือกันอยู่แต่แห่งบ่แม่น นี่ ดอกแรกแหกมาน ไปเบิ่งดูเฮาสิพ้อเห็ดมันปูจักดอกบ่พี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้วค่ะ ขึ้นมาฮอดแล้วค่ะ ขึ้นมาฮอดป่าเห็ดแล้ว หม่องมันเคยขึ้น หม่องเห็ดมันปูเคยขึ้นเด้อค่ะนี่ ฝั่งนี้ค่ะ ปกติเขาสิขึ้นนำข้างถนนแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ ถ้าแม่นยามเขาอ่ะอันนี้มันก็เลยยามเขามาโดนเติบแล้วเนาะ จุลีก็บ่มีเวลาว่างขึ้นมาจังที่เคยบอกเด้อค่ะ มาว่ามันย่างไกลเติบ มื้อนี้ มีโอกาสก็เลย พระเอกเราว่างก็เลยพากันขึ้นมาเบิ่งค่ะ เดี๋ยวทำมาลุ้นกันค่ะ เบิ่งดู มันสิยังหลงเหลือบ่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันได้เห็นดอกค่ะ ปกติ เขาก็สิขึ้นนำหมู่นี้ล่ะ สรุปแล้วก็แสดงว่าคือจั่งสิ วายแล้วล่ะจุลีว่าค่ะพี่น้อง อันปีนี้จักสิขึ้นบ่ขึ้นเด้อค่ะ เพราะว่าจุลีบ่ได้ขึ้นมาเบิ่ง ปกติเขาก็ พอได้กินอยู่เด้พี่น้องคันเขาขึ้นนะ นำหมู่นี้ นี่ Yeah, usually on the side of the road like this, honey. นี่ปกติเขาก็สิขึ้นเต็มอยู่เด้อ ปกติขึ้นเต็มเด้อค่ะ แสดงว่า วายแล้วคิดว่านะ บ่มีจักดอกค่ะบ่ทันเห็นจักดอก พุ่น เบิ่งสภาพป่าเอาค่ะ เป็นตามีเห็ดหลายอยู่เด้ พี่น้องว่าบ่ นั่นนายพรานจูลี่นายพรานจูลี่ย่างนำแล้ว เพราะว่าทางมันเป็นทางลาบ <coughs> หม่องนี้เป็นทางลาบแล้วค่ะบ่แม่นทางขึ้นเขา <laughs> ขึ้นเขามาฮอดข้างบนแล้วก็เลยเป็นทางลาบเนาะค่ะ <laughs> นายพรานเลยย่างนำข้างบนนี่จูลี่ ตอนจูลี่เฮ็ดคลิปใหม่ๆจูลี่เคยพาขึ้นมาเก็บเห็ดอยู่เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดติดตามจูลี่ 4-5 ปีที่แล้วพุ่น <laughs> จูลี่หาวดองดองช่วงจูลี่หาวดองดองพุ่นจูลี่ขึ้นมาดูอยู่ค่ะ ขึ้นมาหาเก็บดูอยู่ มาผู้เดียวก็มา <laughs> เดี๋ยวนี้ไฟบ่มีแล้วค่ะ พี่น้องไฟหมดแล้ว ขึ้นมาบ่ฮอดค่ะ ไกลหลายเมื่อย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้ขึ้นมานี่เก็บเห็ดโอ้ยม่วนขนาดค่ะ ทีมงานก็ขึ้นมาโคบโคบเดี๋ยวนี้บ่มีใครขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ขึ้นมาฮอดข้างบนพี่แล้วก็เบิ่งแล้วก็บ่มี สรุปแล้วก็คือแห้วคือเก่าค่ะมื้อนี้มันวายแล้วคิดว่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจูลี่ก็สิย่างขึ้นไปฮอดทางแยกแล้วก็สิโง่คืนลงบ้านเด้อค่ะ มื้อนี้ส่ำนี้ล่ะค่ะ สั่นละสนั่นเนาะพี่น้องเนาะจูลี่สิโง่คืนลงบ้านดอกค่ะย่างมาฮอดข้างบนละหาแล้วบ่มีแล้วคันซั่นก็คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก Subscribe ด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ